คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน เพื่อตอบสนองความฟิน และสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น สถานที่และตัวละครในนิยายไม่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ไม่บ่อยนัก ที่คุณชายคนเล็กของตระกูลบูรพาจะถูกขัดใจจากคนรอบข้าง การทำให้ดีเลนไม่พอใจ ถือเป็นเรื่องเลวร้ายที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ นายอัชวิน ทันทีที่รถจอดตรงหน้าวังบูรพา ดีเลนก็แหกปากร้องรั่น ก่อนก้าวเท้าลงจากรถ แต่ก็ไม่ได้เดินเข้าไปในคฤหาสน์ของตัวเองหรอกนะ แต่กลับมองไปอีกทางที่เป็นบ้านหลังเล็กซึ่งอยู่ตรงข้ามกับวังบูรพานั่นเอง ดีเลนค่อนข้างมั่นใจ ว่าบ้านหลังนี้ จะต้องเป็นบ้านที่เจนี่พูดถึงแน่ๆ เขารีบเดินตรงไปอย่างไม่รีรอ อยู่บ้านหลังนี้สินะ เมื่อไปถึงหน้าบ้าน ดีเลนส่องเข้าไปข้างในแล้ว กดกริ่งตรงหน้าบ้าน ถี่รัวจนเสียงดังลั่น ทันทีที่ดีเลนเหลือบเห็นว่ามีคนเดินมาเปิดประตูหน้าบ้าน เขาก็พรวดเข้าไปด้านในอย่างรวดเร็วตามประสาคนใจร้อน และบวกกับอารมณ์โกรธที่กำลังสูบฉีดเลือดเข้าไปเดือดพล่านอยู่ภายในกายของเขายังไม่รู้สาเหตุ รู้แต่ว่า โกรธมากจริงๆ นายอัชวิน สวัสดีค่ะ มาหาลูกอามเหรอคะ น้ำเสียงอ่อนหวานของอริยา เอ่ยด้วยรอยยิ้มหวานต้อนรับคุณชายดีเลนอย่างเป็นมิตร ทำเอาคุณชายสุดหล่อตกใจตาค้างเมื่อพบว่าอีกคนนั้นไม่ใช่อัศวิน คุณชายดีเลนใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ อาริยาทักทายเขาอีกครั้งเมื่อมองเห็นอีกฝ่ายยังคงอึ้งอยู่ แต่ก็ดูเหมือนจะใจอ่อนลงแล้ว สวัสดีครับ ดีเลนกล่าวสวัสดีพร้อมยกมือไหว้อย่างสุภาพ บอกตามตรงว่าอาริยาเองยังนึกแปลกใจ คิดว่าเขาจะไม่ยกมือไหว้ตัวเองซะแล้ว คุณชายเข้ามาข้างในก่อนสิคะ อามกำลังอาบน้ำอยู่ อีกเดี๋ยวก็คงลงมาค่ะ ครับ ดิฉันชื่ออาริยานะคะ เป็นแม่ของเจ้าอามค่ะ ครับ ดิเลนเผลอไปกับความใจดี และความนุ่มนวลอ่อนหวานของอาริยา จนลืมไปว่าเขากำลังโกรธอยู่ อยู่ทานข้าวเย็นด้วยกันด้วยนะคะ จะได้คุยกันนานๆ บ้านก็อยู่ใกล้กันแค่นี้ อาริยาพูดพร้อมเดินเข้าไปในครัวทำกับข้าวต่ออย่างสบายใจ โดยไม่รอฟังคำตอบ ดีเลนอึ้งไปชั่วขณะ ไม่รู้จะปฏิเสธอาริยายังไง จึงได้แต่ยิ้มตอบกลับไปก็เท่านั้น นายอัชวิน นายทำอะไรอยู่วะ นี่ให้แม่มารับหน้าเหรอ คิดว่าฉันไม่รู้หรือไง อัชวินแอบอยู่ตรงข้างกำแพง สอดสายสายตา มองลอดช่องบันได มาจากตรงที่เขายืน ดิเลนนั่งอยู่ที่โซฟาในห้องรับแขก มือก็กำถุงยาที่จะเอามาให้อีกคน เอาไว้แน่น พางหันซ้ายแลขวา อย่างกับว่ากำลังหาใครบางคนอยู่ ก็แน่ละ เขามาหาเรานี่นะ เจ้าหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์เผยรอยยิ้มกลิ่มตรงมุมปากหยัก พอรู้ว่าดิเรนกำลังมองหาเขาอยู่ แต่ก็ยังไม่ยอมออกไป ยังอุตส่าห์เอายามาให้ด้วย อยากทานอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะคุณชาย บอกน้าได้นะคะ เดี๋ยวน้าจะทำให้ทานค่ะ ไม่ครับ อะไรก็ได้ครับ ดิเรนตอบเสียงเบา ถึงจะดูเป็นคนเกลี้ยกล่อมแต่ก็ได้รับการสั่งสอนจากแม่นมนวลชวีมาเป็นอย่างดี ให้รู้จักเคารพผู้ใหญ่ แต่ก็อย่างว่า คนธรรมดา ที่เอาแต่ใจกับคนที่เรารู้ว่าเขาจะไม่มีวันเอาจริงกับเราเพราะความรักที่มีให้ อย่างเช่น กับพี่ชายสุดที่รัก และก็กับแม่นมที่เลี้ยงเข้ามา มักจะได้เห็นอารมณ์ร้ายๆจากคุณชายคนเล็กของบ้านอยู่เสมอ อาริยาหยิบจานกับข้าวมาวางที่โต๊ะอาหาร แล้วจ้องมองใบหน้าหล่อเหลาของดีเลนก่อนยิ้มกว้างออกมา คุณชายนี่ ใบหน้า สวยมากเลยนะคะ สวยกว่าที่คิดซะอีก อาริยาเอ่ยชมแล้วเดินกลับไปที่ห้องครัวเพื่อทำกับข้าว ต่ออย่างหน้าตาเฉย ทิ้งให้คนที่ได้รับคำชมนั่งอึ้งอย่างกับท่อนไม้ ประหลาดใจในคำชมที่เพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกในชีวิต ฮะ อะไรเนี่ย หมายถึงว่าหล่อใช่ปะ นี่แม่ของอาม ชมว่าหน้าสวยเหรอ อะไรเนี่ย อาม เจ้าอาม ลงมาได้แล้วลูก เพื่อนมาหา รอนานแล้วด้วย เสียมารยาทนะรู้ไหม คุณชายคงหิวแย่ อาริยาพูดพร้อมกับส่งยิ้มให้กับดีเรน ครับแม่ อัชวินขานรับเสียงรากยาว แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความนุ่มนวลในน้ำเสียง ดีเลนหัวใจเต้นถี่ เพียงแค่ได้ยินเสียงอีกคนเท่านั้น จากตอนแรกที่โกรธจัด รีบตรงดิ่งมาที่นี่โดยไม่คิด แต่ตอนนี้กลับคิดได้ว่า ไม่น่ามาเลย นี่เรา ดันมาหาเขาถึงบ้านทำไมกันเนี่ย น่าอายจริงๆ ชายร่างสูงผิวเข้ม โผล่หน้าออกมาในชุดลำลอง พรวดพราดออกมาจากข้างกำแพง เดินตรงมาที่โต๊ะอาหาร แล้วหยุดอยู่ตรงหน้าแขกที่อุตส่าห์มาเยี่ยมถึงบ้าน เผยรอยยิ้มหล่อที่มุมปากออกมาทันทีที่เจอหน้า ขอโทษนะครับที่ให้รอนาน ทันทีที่ได้ยินเสียงของอีกคน ดีเรนหันควับอย่างรวดเร็วมาตามเสียงนั้น กะจะเหวี่ยงใส่ อย่างเต็มที่อย่างที่ใจคิดเอาไว้ด้วยความโมโหสุดขีดในตอนแรก แต่กลับชะงักลง เมื่อหันมาเจอรอยยิ้มหวานที่พิมพ์อยู่บนใบหน้า ที่ยังบูดเบี้ยวกับรอยช้ำจากการถูกทำร้ายจากพี่ชายของเขาเอง ที่ยังคงหลงเหลือ ให้เห็นอยู่บนใบหน้าเต็มไปหมด ดีเรนอ่อนยวบลงไปโดยปริยาย ไม่มีคำพูดสักคำออกมาจากปาก อัชวินเลื่อนเก้าอี้ออก แล้วนั่งลงที่เก้าอี้ตรงข้ามกับดีเรน เขาส่งรอยยิ้มให้ ยังไม่หุบตลอดเวลา ดีเรนจึงยื่นถุงยาในมือให้กับร่างสูงไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ นี่อะไรครับ ดีเรนยังคงเงียบอยู่ กลับเอาแต่จ้อง สายตามองกวาด ไปรอบๆดวงหน้าคมเข้มที่ยังคงไม่ทิ้งรอยแผล ผิวเข้ม แต่ก็ยังเห็นรอยแผลนั้นได้ชัดเจน ทั่วทั้งใบหน้าและร่างกาย ดีขึ้นแล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะ อัชวินเอ่ยเสียงนุ่ม อมยิ้มกรุ้มกริ่มด้วยสายตาแสนหวาน ใครห่วงกันล่ะ ดีเรนตอบเสียงแข็ง ก่อนจะค่อยๆเบาลงเรื่อยๆพลางหลบสายตาคม ไม่กล้าสบตาอีกต่อไป เอา แล้วที่มานี่ อัชวินเลื่อนใบหน้ากับสายตาหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์ของเขา เข้าไปใกล้ใบหน้าของดีเลนจนริมฝีปากหนาเกือบชิดกับแก้มสีขาวผ่องที่กำลังเปลี่ยนเป็นสีแดงกล่ำ ดีเลนหันไปชะเง้อดูอาริยาเพราะกลัวว่าเธอจะหันมาเจอเข้า ถอยไป ไม่งั้นฉันจะฟ้องแม่นาย บอกว่า ผมกำลังจะจูบคุณชาย หรือบอกเรื่องที่เรา มีอะไรกันแล้วเหรอครับ อัชวินถามด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา อยู่ข้างหู เผยรอยยิ้มแกมโกงแสนกวน อัชวิน ดีเรนเริ่มหัวเสีย เพราะไม่รู้จะจัดการกับอีกฝ่ายยังไงดี แต่สิ่งที่ทำให้เขาหัวเสียมากกว่า คือไม่รู้จะจัดการยังไงกับหัวใจของตัวเองในตอนนี้ที่มันหวั่นไหวชอบกล นายจะทำให้คนอย่างฉัน เป็นบ้าตายอยู่แล้วรู้ไหม อัชวิน จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ